สุดท้ายแล้วนะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็ประกาศออกมาจริงๆนะครับสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเริ่มต้นอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ แปด เมษายนนะครับแล้วเขาก็จะคงสถานะนี้ไว้นะครับประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มนั่นเอง แต่วันนี้ที่เราจะไปพูดถึงกันนะครับก็คือความแตกต่าง เพราะว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเรื่องของการปิดเมืองนะหรือว่าการทำโทษประชาชนที่ไม่ปฏิบัติตามก็ไม่มีไม่มีสองอย่างนี้เลยนะครับรวมไปถึงนะครับเดี๋ยววันนี้โจ้จะพูดถึงด้วยก็คือเรื่องของการแจกเงินประชาชนนะครับซึ่งคล้ายๆกับประเทศไทย แต่ว่าที่มาของเงินหรือว่าการวิธีการในการแจกเงินแล้วก็กลไกต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แตกต่างกันอย่างไรนะครับติดตามในวันนี้ครับ TheTOPPICK WorkFromHome Japan Times นะครับสื่อของญี่ปุ่นนะครับรายงานว่าเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่น สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ประกาศมาตรการนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศญี่ปุ่นก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ สอง ที่นะครับกรุงโตเกียวแล้วก็โอซาก้านะครับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนี้นะครับจะครอบคลุมทั้งหมด เจ็ด จังหวัดด้วยกันก็คือคานางาวะนะครับไซตามะ ชิบะ เฮียวโงะ ฟุกุโอกะ รวมไปถึงโอซาก้าแล้วก็กรุงโตเกียวด้วยนั่นเอง ซึ่งจะมีการมอบอำนาจนะครับให้กับผู้ว่าจังหวัดเหล่านี้สามารถที่จะขอร้องประชาชนของตัวเองนะครับให้อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ขอให้มีการปิดธุรกิจนะครับที่เป็นแหล่งที่อยู่หรือว่าการรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก รวมไปถึงนะครับการนำเอาที่ดินแล้วก็ขององค์กรต่างๆเนี่ยนะครับไปใช้ทางการแพทย์นายอาเบะนะครับระบุด้วยว่าจะมีการประกาศสภาวะฉุกเฉินแบบนี้ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มด้วยกัน ซึ่งทางการจะขอความร่วมมือนะครับจากชาวญี่ปุ่นให้ลดการสัมผัสระหว่างบุคคล ซึ่งเป็นสาเหตุนะครับนำไปสู่การติดโควิด สิบเก้า อย่างที่เคยนำเสนอข่าวกันไปนะครับก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแม้ว่าจะมีการออกมารณรงค์ขอร้องให้ประชาชนทำงานจากที่บ้านแต่ประชาชนจำนวนมากนะครับก็ยืนยันที่จะเดินทางไปทำงานที่ออฟฟิศอยู่ดี หลายๆบริษัทนะครับอย่างเช่นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ top ๆนะฮะของประเทศเนี่ยเขาก็ประกาศก่อนหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับว่าอยากที่จะให้ประชาชนทำงานจากที่บ้าน แต่พนักงานของเขาเหล่านั้นนะครับตัดสินใจที่จะออกจากบ้านไปใช้ขนส่งมวลชนนะครับจนรถไฟเนี่ยแน่นขนาดเหมือนปกติเลยโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็ไปทำงานที่ออฟฟิศอยู่ดี เรื่องนี้นะครับทางการญี่ปุ่นก็เลยขอร้องบอกว่าขอให้เลิกทำนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมาตรการที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการให้อำนาจทางกฎหมายกับทางรัฐบาล ในการบังคับประชาชนให้อยู่กับบ้าน หรือมีบทลงโทษประชาชนที่ไม่ทำตาม ก็คือจะไม่มีบทลงโทษนั่นเองนะครับ ซึ่งประเมินดูแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความเข้มงวดต่ำมากนะครับต่างจากมาตรการล็อกดาวน์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในภูมิภาคยุโรป อย่างในภูมิภาคยุโรปเนี่ยก็มีการส่งตำรวจนะครับลงไปลาดตระเวนนะครับบนท้องถนนเลยทีเดียวแล้วก็มีการลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎด้วยอย่างในไทยของเรานะภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยก็มีบทลงโทษที่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับส่วนในญี่ปุ่นนะครับนายชินโซอาเบะนะครับระบุว่าญี่ปุ่นแม้ว่าจะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินก็ไม่ได้มีการสั่งปิดเมืองเหมือนกับที่เห็นในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกกับรัฐบาลของญี่ปุ่นนะครับว่ามาตรการนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่จำเป็นในการดำเนินมาตรการดังกล่าวซึ่งภาวะฉุกเฉินของญี่ปุ่นนะครับเริ่มต้นอย่างที่บอกไปนะครับวันที่ แปด เมษายนไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนะครับในช่วงสิ้นสุดสัปดาห์ Golden Week ของประเทศญี่ปุ่นการประกาศภาวะฉุกเฉินของรัฐบาลญี่ปุ่นนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็น Emergency แบบนี้ขึ้นมานะครับขณะที่ทางสถานีโทรทัศน์ ที บี เอส นะครับรายงานผลสำรวจเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับบอกว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับที่เห็นด้วยกับมาตรการการประกาศภาวะฉุกเฉินดังกล่าวนี้อย่างไรก็ตามนะครับมีความกังวลถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทางผู้นำของญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยระบุนะครับว่ารัฐบาลจะมีการใช้งบประมาณนะครับแผนกระตุ้นมูลค่า เก้าแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์หรือว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศญี่ปุ่นสำหรับการรับมือกับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับรัฐบาลเยอรมนีแล้วก็สหรัฐนะครับออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับมาตรการของญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยวิจารณ์นะฮะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยล้มเหลวในการใช้มาตรการบังคับการเว้นระยะห่างทางสังคมและการตรวจหาเชื้อไวรัสเป็นวงกว้างนะครับขณะที่แพทย์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับก็บอกว่ามาตรการนี้มันสายเกินไปเพราะว่าการระบาดในกรุงโตเกียวนั้นเกิดขึ้นจนมันเลยจุดนี้ไปแล้วเกิดขึ้นจนมันเลยจุดที่สามารถควบคุมได้ง่ายไปแล้วญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้นะครับพบเชื้อนะครับพบผู้ติดเชื้อเนี่ยมากกว่า สามพันหกร้อยห้าสิบ รายขณะที่ผู้เสียชีวิตนะครับก็มากกว่า แปดสิบห้า รายแล้วเช่นกัน ขณะที่ประเด็นของการเยียวยานะครับอันนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเขามีการใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประชาชนที่เป็นคนเล็กคนน้อยนะครับประชาชนที่เป็นกลุ่มครอบครัวหรือว่าธุรกิจต่างๆด้วยนะครับมีการวางแผนใช้เม็ดเงินเนี่ยมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ one trillion dollars นะครับหรือว่าประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านล้านบาทเงินจำนวนนี้นะครับคิดเป็น เรทเนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อีกทั้งนะครับยังคิดเป็นมูลค่าถึงครึ่งหนึ่งของงบประมาณที่ทางสหรัฐนั้นใช้นะครับในการดูแลแล้วก็เยียวยาผู้ที่กระทบผลกระทบนี้จากโควิด สิบเก้า ในประเทศสหรัฐอีกด้วย นับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเลือกจะใช้เม็ดเงินมหาศาลในการช่วยเหลือเศรษฐกิจตัวเอง เนื่องจากว่าสัดส่วนของขนาดเศรษฐกิจญี่ปุ่นเมื่อเทียบกับสหรัฐแล้วนะครับเป็นหนึ่งในสี่เลยทีเดียวนะครับชินโซอาเบะบอกด้วยนะครับว่าจะใช้เงินสดมูลค่า หก ล้านล้านเยนหรือกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท เพื่อให้ครอบครัวแล้วก็ประชาชนและธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กที่เผชิญกับความยากลำบากนะครับโดยจะมีการแจกเงินประชาชนดังกล่าวนะครับเริ่มต้นก็คือเดือนพฤษภาคมเดือนหน้าเลยทีเดียวนะครับถึงจะมีการแจกเงินนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปดูแลเรื่องของการจ้างงานอีกด้วยมาตรการเยียวยาเงินนี้นะครับจะแบ่งการช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่ประสบปัญหารายได้ตกต่ำจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สูงถึงนะครับรายละประมาณ หกแสน บาท แล้วก็จะเป็นการแจกเงินจำนวนประมาณ เก้าหมื่น บาทให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบทางรายได้นะครับในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนมิถุนายนอันนี้ก็คือจะได้นะครับครอบครัวละสูงสุดเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น บาทนั่นเองการรับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับครอบครัวผู้ยื่นคำร้องจำเป็นจะต้องแสดงหลักฐานรายได้ที่ลดลงให้กับเทศบาลนะครับรัฐบาลเทศบาลในท้องถิ่นของตนที่อาศัยอยู่อย่างไรก็ตามนะครับนักสังเกตการณ์หลายคนเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับว่าเม็ดเงินดังกล่าวอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะไปถึงกระเป๋าตังค์หรือว่าบัญชีของประชาชนชาวญี่ปุ่นเนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยมีระเบียบราชการที่ค่อนข้างช้าเช่นเดียวกันนะฮะในจำนวนเม็ดเงินมูลค่ากว่าร้อยละยี่สิบของ จี ดี พี ที่ว่านี้นะครับจะแบ่งไปเพื่อสนับสนุนอีกทางหนึ่งก็คือการผลิตยาอาวิแกนนะครับที่ได้รับการทดลองแล้วนะครับว่าสามารถที่จะรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือผู้ป่วยในระยะเริ่มต้นโดยจะใช้งบประมาณนะครับประมาณ สามสิบสองจุดห้าหก ล้านล้านบาทนะครับในเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเทียบกันที่ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเรามีการแจกเงินแบบนี้นะครับให้กับประชาชนที่คล้ายคลึงกันแต่สองประเทศนี้นะฮะไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยประชาชนจำเป็นจะต้องยื่นเรื่องเข้ามาเพื่อขอให้รัฐบาลพิจารณาว่าควรจะได้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับแล้วก็ต้องตรงตามคุณลักษณะต่างๆด้วยในขณะที่ถ้าไปดูที่สหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค นะครับการแจกเงินของเขาเนี่ยมีเช่นเดียวกันแต่มันเป็นการกระทำที่แบบว่ารัฐบาลเนี่ยมีข้อมูลฐานภาษีของประชาชนอยู่ในมืออยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลของสหราชอาณาจักรสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะทำอย่างไรจะให้เงินยังไงเขาก็เลยใช้วิธีติดต่อมายังประชาชนถามว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินหรือเปล่าถ้าคุณตอบตกลงเราก็โอนเงินให้คุณแบบนี้เลยอันนี้คือสหราชอาณาจักรประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องยื่นเรื่องกรอกแบบฟอร์มหรือว่าพิมพ์เข้ามาในแอปหรือเว็บไซต์ใดๆนะครับรัฐบาลจะติดต่อไปหาคุณเองเพราะเขามีข้อมูลของคุณอยู่ในมืออยู่แล้วสิ่งนี้นะครับแตกต่างจากประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฐานข้อมูลต่างๆมันขึ้นตรงกับเทศบาลท้องถิ่นของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับที่รัฐบาลกลางของญี่ปุ่นจะไม่สามารถโทรหาว่าคุณจะเอาเงินหรือเปล่าได้เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเลยต้องติดต่อไปยังรัฐบาลเทศบาลของตัวเองเพื่อยื่นเอกสารเข้ามามันก็เลยเกิดความล่าช้า อย่างไรก็ตามในประเทศไทยเราใช้วิธีเดียวกันกับญี่ปุ่นถูกไหมครับก็คือประชาชนต้องส่งเรื่องเข้าไปแต่อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลฐานภาษีต่างๆนั้นอยู่กับกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้วและกรมสรรพากรก็อยู่ภายใต้กระทรวงการคลังซึ่งควรที่จะมีนโยบายคล้ายคลึงกับอังกฤษมากกว่าญี่ปุ่นก็คือพูดง่ายๆรัฐบาลไทยเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในมือเหมือนกับที่อังกฤษเลยควรที่จะสามารถส่งเงินนั้นไปเยียวยาให้กับประชาชนได้โดยตรงโดยที่เราไม่ต้องส่งเอกสารเข้าไปรอพิจารณาแล้วก็รอให้รัฐบาลโอนเงินเข้ามาให้เราแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือความต่างที่เหมือนเหมือนที่ต่างนะฮะแทนที่มันจะง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับนี่คือ TheTOPPICK ที่เราพิกมาฝากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ